สวัสดีครับวันนี้ มาส่อง พระสมเด็จนะครับ สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ อกวี นะครับ ตรงนี้ เก่าจัด เพิ่งนิมนต์มานะครับ องค์นี้ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ นะครับ ด้านหลัง จะมีร่องรอยนิ้วมือ ในการกดพิมพ์พระ พระองค์นี้ถึงแม้จะแตก บินไป ด้านบนนะครับ แต่ความเก่านี้สุดยอดเลยนะครับ อันนี้เก่ามากครับ ผิว ด้านหน้า แตกเป็นลายกระเบื้องเคลือบนะครับ หรือ บางตำราเรียกว่าลาย ลาย ไข่นกปรอดนะครับ วรรณะ มีเหลืองอมขาวนะครับ หรือขาวอมเหลืองนะครับเพราะว่าผิวจะเหลืองฉ่ำอันนี้มีมวลสารเลย พวก เม็ดแดงนะครับ คือเนื้อซุ้มกอผสมครับเม็ดดำ รูพุน ปลายเข็ม ใครบอกว่าเกก็ช่างเขา นี่ครับ พิมพ์ถูกเนื้อใช่เก่าจัด จบที่เรานะครับ เข่า สองข้าง ช่องแขน ทั้งสองข้าง ไหล่ทั้งสองข้าง พระพักตร์ พระเกศ ฐาน นี่เก่าจัดเลยนะครับ เก่ามาก พระแบบนี้ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆนะครับ หนึ่งปีเจอแค่องค์เดียวนี่ก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับบางคนก็หามาทั้งชีวิต ก็ยังไม่ได้ นี่ จะเห็นว่าด้านหลังนี่ก็ ปรากฏชัดเจนเลยนะครับความเก่า ตรงจะมีรอย ที่เรียกว่า ร่องรอยการผลิตหรือการทำพระสมเด็จนั้น คือการทำด้วยมือนะครับ เนี่ยตรงนี้จะงอนิดๆเพราะว่ามีการ หยิบจับออกจากแม่พิมพ์นะครับ หรือหยิบจับไปวางนั่นเองขณะเนื้อที่ยังไม่แห้ง นี่ครับ ชมไปพลางๆก่อนนะครับ